ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะสอนให้เราเติบโตและแกร่งกล้ากว่าเดิม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงธรรมนำชีวิต ธรรมะในหัวข้อ พลิกความทุกข์ให้เป็นกำลังใจชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่เป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตของเราทุกคน นั่นคือ ความทุกข์ครับ ในชีวิตประจำวัน เรามักจะพยายามหลีกหนีความทุกข์ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์จากความผิดหวัง ความล้มเหลว ความเจ็บป่วย การพลัดพราก หรือปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามา เรามักจะมองว่าความทุกข์คือสิ่งเลวร้าย คือศัตรูที่เราต้องหลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุด หรือแม้กระทั่งพยายามจะกำจัดมันออกไปให้พ้นจากชีวิต แต่บ่อยครั้ง การที่เราพยายามหนี หรือต่อสู้กับความทุกข์อย่างผิดวิธี กลับยิ่งทำให้เราจมดิ่นลงไปในวังวนของความเศร้า ความเครียด และความสิ้นหวังมากขึ้นไปอีก เราอาจจะมองไม่เห็นทางออก มองไม่เห็นแสงสว่าง และรู้สึกว่า ชีวิตนี้ช่างยากลำบากเหลือเกิน ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ทุกข์เป็นอริยสัจ คือความจริงอันประเสริฐ ที่เราควรทำความเข้าใจ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งหนี แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้า และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน อย่างมีสติและปัญญาครับ เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ และรู้วิธีที่จะปฏิบัติต่อมันอย่างถูกต้อง ความทุกข์นั้นจะไม่ใช่สิ่งทำลายล้างเราอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เป็นแรงผลักดันให้เราเติบโต เข้มแข็ง และมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม จะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปสำรวจความหมายของความทุกข์ในมุมมองของธรรมะสมัยใหม่ ทำความเข้าใจต้นตอของความทุกข์ในจิตใจของเรา พร้อมทั้งแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ซึ่งคุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อเรียนรู้ที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นกำลังใจ และเป็นบทเรียนล้ำค่า ที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่สงบสุข เข้มแข็ง และเปี่ยมด้วยความหมาย
ก่อนจะพลิกความทุกข์ เรามาทำความเข้าใจความหมายของความทุกข์กันให้ลึกซึ้งขึ้น ในมุมมองของธรรมะครับ 1. ความทุกข์ในความเข้าใจทั่วไป มักจะหมายถึงเรื่องราวร้าย เหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิต เช่น การเจ็บป่วย การสูญเสีย การล้มเหลว การอกหัก ปัญหาการเงิน หรือปัญหาความสัมพันธ์ ความทุกข์ในมุมมองของธรรมะ พระพุทธองค์ทรงอธิบายความทุกข์ไว้กว้างกว่านั้นมาก ทุกข์ไม่ใช่แค่เรื่องร้าย แต่คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หรือภาวะที่ทนอยู่ได้ยาก ความทุกข์มีหลายระดับ ทุกข์ขั้นพื้นฐาน เช่น หิว เจ็บปวด ง่วงนอน อ่อนเพลีย หนาว ร้อน เหล่านี้คือความไม่สบายกาย ความทุกข์จากการเปลี่ยนแปลง หรือวิปริณามทุกข์ คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่เราเคยชอบ เคยสุข เคยมี มันเปลี่ยนแปลงไป ไม่คงที่ ตัวอย่าง เคยสวย เคยหล่อ แล้วต้องแก่ เคยมีเงินเยอะ แล้วเงินลดลง เคยมีคนรัก แล้วต้องพลัดพราก เคยมีตำแหน่ง แล้วต้องเกษียณ ความสุขที่เคยมี พอเปลี่ยนไปก็กลายเป็นทุกข์ ทุกข์จากการปรุงแต่ง หรือสังขารทุกข์ นี่คือทุกข์ที่เกิดจากการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งต่างๆ ว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรา หรือพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ตัวอย่าง ยึดติดในความคิดว่า ฉันต้องคิดถูกเสมอ เมื่อมีคนแย้งก็ทุกข์ หรือยึดติดในตำแหน่งหน้าที่การงาน เมื่อไม่ได้ตามที่หวังก็ทุกข์ นี่คือทุกข์ที่เกิดจากใจเราเอง แก่นแท้ของทุกข์คือความไม่เที่ยง สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนคือ ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง หรือไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยง มันก็ไม่สามารถให้ความสุขที่ยั่งยืนได้ เพราะมันเปลี่ยนแปลงไปตลอด ไม่เป็นไปตามที่เราอยากให้เป็น และเมื่อเราไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง เราก็จะเป็นทุกข์ ความทุกข์คือความจริงที่อยู่คู่กับชีวิต การทำความเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ จึงเป็นก้าวแรกของการที่จะก้าวข้ามมันไปได้
เมื่อเราเข้าใจว่าความทุกข์คืออะไรแล้ว ทีนี้เรามาสำรวจต้นตอของความทุกข์ที่แท้จริง ซึ่งอยู่ในจิตใจของเราเอง 1. ตัณหา ความอยากที่ไม่สิ้นสุด ความอยากได้ ความอยากได้สิ่งของ ความสุขสบายทางกาย รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ความอยากมี อยากเป็น อยากให้คงอยู่ อยากให้สำเร็จ ความอยากไม่ให้มี ไม่อยากให้เป็น ไม่อยากให้สิ่งที่ไม่ชอบเกิดขึ้น
ทำไมตัณหาจึงทำให้เกิดทุกข์ เมื่อเราอยากได้สิ่งใดแล้วไม่ได้ หรือเมื่อได้มาแล้วก็อยากได้อีกเรื่อยๆ ไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี หรือเมื่อไม่อยากให้สิ่งใดเกิดขึ้น แล้วมันก็เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนนำมาซึ่งความผิดหวัง ความไม่พอใจ และความทุกข์ ตัวอย่าง อยากรวยล้นฟ้า พอไม่ได้ก็ทุกข์ พอรวยแล้วก็ยังไม่พอ อยากรวยกว่านี้อีกก็ยังทุกข์ หรือไม่อยากให้เจ็บป่วย แต่ก็ต้องเจ็บป่วย ก็เป็นทุกข์ 2. อุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น คือการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นของเรา เป็นตัวเรา หรือพยายามควบคุมมันให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่ยึด ก็เกิดความทุกข์ ยึดติดในอัตตา ความเป็นตัวตน ยึดว่านี่คือฉัน นี่คือของฉัน ทำให้เมื่อมีอะไรกระทบกับสิ่งเหล่านั้น ก็รู้สึกเจ็บปวดและเป็นทุกข์มาก ตัวอย่าง ยึดว่าฉันต้องเป็นคนเก่ง เมื่อทำอะไรผิดพลาด ก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าและเป็นทุกข์มาก หรือยึดว่านี่คือทรัพย์สินของฉัน เมื่อมันเสียหายหรือหายไป ก็เป็นทุกข์อย่างหนัก ยึดติดในความคิดเห็น ยึดว่าความคิดเห็นของตัวเองถูกที่สุด ไม่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง ทำให้เกิดความขัดแย้งและทุกข์ใจ ตัวอย่าง ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างเหนื่อยใจ 3. อวิชชา ความไม่รู้ตามความเป็นจริง คือความไม่รู้ความจริงของโลกและชีวิต ไม่รู้ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน ทำไมอวิชชาจึงทำให้เกิดทุกข์ เมื่อเราไม่รู้ความจริงนี้ เราจึงไปพยายามจับต้องสิ่งที่ไม่เที่ยงให้เที่ยง พยายามควบคุมสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนให้เป็นไปตามใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และนำมาซึ่งความผิดหวังและความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตัวอย่าง เราอยากให้ความรักคงอยู่ตลอดไป แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือพลัดพราก เราก็ทุกข์อย่างแสนสาหัส เพราะเราไม่เข้าใจว่าความรักและความสัมพันธ์ก็ไม่เที่ยง ต้นตอของความทุกข์ที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ภายนอก แต่เป็นเพราะตัณหา อุปทานและอวิชชาในจิตใจของเราเอง ที่ทำให้เราสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง
เมื่อเราเข้าใจต้นตอของความทุกข์แล้ว ทีนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการพลิกความทุกข์ ให้กลายเป็นกำลังใจชีวิต ด้วยการเปลี่ยนมุมมอง และใช้เครื่องมือสำคัญ คือสติและปัญญา 1. ใช้สติในการเผชิญหน้ากับความทุกข์ หยุดและสังเกต เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเจ็บปวด อารมณ์ลบ ให้หยุดนิ่ง รับรู้มันอย่างมีสติ ไม่ต้องพยายามหนีหรือต่อสู้ ตัวอย่าง เมื่อรู้สึกเสียใจจากการถูกปฏิเสธ ให้รับรู้ความรู้สึกเสียใจที่เกิดขึ้นในร่างกาย เช่น ใจสั่น หายใจติดขัด แค่รับรู้ ไม่ต้องจมดิ่ง หรือปรุงแต่งต่อ ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น ยอมรับว่าความทุกข์นั้นเกิดขึ้นแล้ว ไม่ปฏิเสธ ไม่ต่อต้าน ไม่คิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้น ตัวอย่าง เมื่อเจ็บป่วย ให้ยอมรับว่าร่างกายมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น ไม่ใช่การปฏิเสธ หรือพยายามคิดว่า ฉันไม่ควรป่วย การยอมรับคือการเริ่มต้นของการจัดการ อยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อใจอยู่กับความทุกข์ในปัจจุบัน เราจะมองเห็นมันอย่างชัดเจน ไม่ถูกคิดปรุงแต่งในอดีต หรืออนาคตมาครอบงำ ตัวอย่าง เมื่อต้องรับมือกับความสูญเสีย พยายามดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ให้เวลาตัวเองในการเศร้าอย่างมีสติ ไม่ใช่การจมจ่อมอยู่กับความคิดถึงในอดีต 2. ใช้ปัญญาในการเรียนรู้จากความทุกข์ มองความทุกข์เป็นครู ทุกความทุกข์ที่เกิดขึ้น ล้วนมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ เมื่อเรามองความทุกข์เป็นครู เราจะเปิดใจเรียนรู้จากมัน ตัวอย่าง การถูกไล่ออกจากงาน อาจเป็นความทุกข์ใหญ่หลวง แต่หากใช้ปัญญาพิจารณา เราอาจมองเห็นว่า นี่คือโอกาสที่จะได้ค้นพบเส้นทางอาชีพใหม่ ที่เหมาะสมกับเรากว่า หรือได้พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็น พิจารณาไตรลักษณ์ เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น ให้ใช้ปัญญาพิจารณาว่า นี่คือธรรมชาติของสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน และเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ทั้งหมด ตัวอย่าง เมื่อคนรักจากไป เพราะความแก่ชรา หรือเจ็บป่วย การเข้าใจว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงแท้ ย่อมต้องมีการเปลี่ยนแปลงและพลัดพรากทำให้เรายอมรับความจริงได้ง่ายขึ้น และคลายความยึดติดลง หาสาเหตุและแก้ไข ใช้ปัญญาในการวิเคราะห์ว่า ความทุกข์นี้เกิดขึ้นจากอะไร อะไรคือปัจจัยที่เราสามารถแก้ไขได้ และอะไรคือสิ่งที่เราต้องยอมรับ ตัวอย่าง หากความทุกข์เกิดจากการใช้จ่ายเกินตัว ให้ใช้ปัญญาในการวางแผนการเงินใหม่ ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แทนที่จะจมอยู่กับความกังวล 3. ใช้ขันติในการอดทนต่อความทุกข์ ขันติคือความอดทน อดทนต่อความเจ็บปวด อดทนต่อความยากลำบาก อดทนต่อสิ่งที่ไม่เป็นไปตามใจ อดทนต่ออารมณ์ลบ ตัวอย่าง อดทนต่ออาการเจ็บป่วยทางกาย อดทนต่อการทำงานหนักที่ท้าทาย อดทนต่อคำพูดที่ไม่ถูกใจจากคนรอบข้าง ไม่ใช่การทนแบบทรมาน แต่เป็นการทนอย่างมีสติ รู้ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องเจอ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ทำไมขันติจึงสำคัญ ความทุกข์มักจะสอนให้เราอดทน และเมื่อเราผ่านความอดทนไปได้ เราจะแข็งแกร่งขึ้น การพลิกความทุกข์ไม่ใช่การทำให้ความทุกข์หายไป แต่คือการที่เราเปลี่ยนท่าทีของใจต่อความทุกข์ จากการหนีหรือต่อสู้มาเป็นการเผชิญหน้า เรียนรู้และยอมรับมันอย่างมีสติและปัญญา
เมื่อเราเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าและเข้าใจความทุกข์แล้ว ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนความทุกข์นั้นให้กลายเป็นกำลังใจและพลังขับเคลื่อนชีวิต 1. ฝึกมองเห็นโอกาสในทุกความทุกข์ วิกฤตคือโอกาส ทุกวิกฤตล้วนมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ เพียงแต่เราต้องใช้ปัญญาและสติในการมองหา ตัวอย่าง บริษัทประสบปัญหาขาดทุนทำให้ต้องลดพนักงานลง นี่คือความทุกข์ แต่สำหรับบางคน นี่อาจจะเป็นโอกาสที่จะได้เริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง หรือได้เปลี่ยนสายงานที่สนใจมานานแล้ว ความผิดพลาดคือบทเรียน ทุกความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่จะสอนให้เราฉลาดขึ้น ไม่ทำผิดซ้ำอีก ตัวอย่าง การสอบตก ไม่ใช่ความล้มเหลวที่ทำให้สิ้นหวัง แต่คือบทเรียนที่สอนให้เราต้องเตรียมตัวให้ดีขึ้น วางแผนการเรียนใหม่ และค้นพบจุดอ่อนของตัวเอง 2. ฝึกขอบคุณความทุกข์ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่การที่เราสามารถขอบคุณความทุกข์ได้ นั่นหมายถึงเราได้เรียนรู้จากมัน และเห็นคุณค่าของมันแล้ว ขอบคุณที่สอนให้เราเข้มแข็ง ความทุกข์ทำให้เราแกร่งขึ้น มีภูมิต้านทานต่อปัญหา ขอบคุณที่สอนให้เราเห็นคุณค่า เมื่อเราผ่านความทุกข์มาได้ เราจะเห็นคุณค่าของความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตมากขึ้น ขอบคุณที่สอนให้เราเติบโต ความทุกข์คือสิ่งที่ผลักดันให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ตัวอย่าง บางคนเจ็บป่วยหนักทำให้เขาหันมาดูแลสุขภาพ ออกกำลังกาย กินอาหารที่ดีขึ้นทำให้มีชีวิตที่แข็งแรงกว่าเดิม นี่คือการขอบคุณความทุกข์ที่สอนให้เขาเห็นคุณค่าของสุขภาพ 3. สร้างความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น เมตตาต่อตนเอง เมื่อเจอความทุกข์ อย่าซ้ำเติมตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง เข้าใจว่าทุกคนก็เจอความทุกข์ได้ ตัวอย่าง เมื่อทำผิดพลาด อย่าตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง ให้บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร เรียนรู้จากมันแล้วเริ่มต้นใหม่ เมตตาต่อผู้อื่น เมื่อเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์ ให้เกิดความรู้สึกอยากช่วยเหลือ ไม่ซ้ำเติมหรือตัดสิน ตัวอย่าง เมื่อเห็นเพื่อนกำลังเผชิญปัญหา แทนที่จะซ้ำเติม ให้ลองยื่นมือเข้าช่วย หรือให้กำลังใจ 4. แบ่งปันประสบการณ์จากความทุกข์ เมื่อคุณผ่านความทุกข์มาได้ การแบ่งปันเรื่องราวและบทเรียนของคุณให้กับผู้อื่น จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้พวกเขาได้ การเป็นผู้ให้ การได้ให้ช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ใจเรามีความสุขและมีพลัง ตัวอย่าง ผู้ป่วยโรคมะเร็งที่หายแล้ว อาจจะเป็นอาสาสมัครให้กำลังใจผู้ป่วยคนอื่นๆ การที่เขาได้ให้กำลังใจผู้อื่น ก็จะได้รับกำลังใจกลับคืนมาเช่นกัน 5. สร้างเป้าหมายและความหมายจากความทุกข์ บางครั้ง ความทุกข์ก็ทำให้เราได้กลับมาทบทวนชีวิต ค้นหาว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ และตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่ ตัวอย่าง การสูญเสียคนที่รัก อาจจะทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของเวลา และหันมาใช้ชีวิตให้มีความหมายมากขึ้น ทำในสิ่งที่อยากทำ หรือดูแลคนที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นแรงผลักดัน ใช้ประสบการณ์ความทุกข์มาเป็นแรงผลักดัน ในการทำสิ่งดีๆ เพื่อตนเองและผู้อื่น ตัวอย่าง ครอบครัวที่สูญเสียลูกจากอุบัติเหตุ อาจจะเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นพลังในการรณรงค์เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน เพื่อไม่ให้ใครต้องเจอประสบการณ์แบบเดียวกัน การเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นกำลังใจ ไม่ใช่การเสแสร้งว่าไม่มีทุกข์ แต่คือการที่เราใช้ความทุกข์นั้นให้เป็นประโยชน์ และเติบโตไปพร้อมกับมัน
เมื่อเราได้ฝึกฝนที่จะพลิกความทุกข์ให้เป็นกำลังใจแล้ว ชีวิตของเราจะได้รับประโยชน์มหาศาล และเราจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งและมีความหมายอย่างแท้จริง 1. มีภูมิต้านทานต่อปัญหา เมื่อคุณเคยผ่านความทุกข์มาแล้ว และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน คุณจะมีภูมิต้านทานต่อปัญหาในอนาคต ไม่ว่าจะเจออะไร คุณก็จะไม่หวั่นไหวมากนัก ตัวอย่าง คนที่เคยล้มละลาย แต่สามารถกลับมายืนหยัดได้ เขาจะมีภูมิคุ้มกันในการรับมือกับความผันผวนทางการเงินได้ดีกว่า คนที่ไม่เคยเจอ 2. มีความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ความทุกข์สอนให้เราเห็นสัจธรรมของชีวิต เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นอนัตตา ทำให้เราปล่อยวางสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้น และเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง ตัวอย่าง เมื่อคุณผ่านประสบการณ์การเจ็บป่วยอย่างหนัก คุณจะเข้าใจว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา และไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด คุณจะเห็นคุณค่าของสุขภาพ และใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น 3. มีเมตตาและกรุณามากขึ้น เมื่อเราเคยผ่านความทุกข์มาแล้ว เราจะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นที่กำลังเผชิญความทุกข์ได้ดีขึ้น ทำให้เรามีจิตใจที่เมตตาและกรุณาอยากช่วยเหลือผู้อื่น ตัวอย่าง คนที่เคยถูกบูลลี่ในอดีต เมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาอาจจะกลายเป็นคนที่มีความเข้าใจ และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ที่ถูกบูลลี่ 4. มีความสุขที่ยั่งยืน ความสุขที่เกิดจากความเข้าใจความทุกข์ และการเติบโตจากมัน เป็นความสุขที่เกิดจากภายใน ไม่ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก และไม่ว่าจะเจออะไร ก็ยังคงรักษาความสงบสุขในใจไว้ได้ ตัวอย่าง ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องดีหรือร้าย คุณก็ยังสามารถค้นหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ และรักษาความสงบในใจไว้ได้ 5. ชีวิตมีความหมายและมีคุณค่า ความทุกข์สามารถนำพาเราไปสู่การค้นพบเป้าหมายและความหมายที่แท้จริงของชีวิต ทำให้ชีวิตของเราไม่ได้อยู่ไปวันๆ แต่มีคุณค่าและสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ ตัวอย่าง ผู้ที่เคยเผชิญกับโรคร้าย อาจจะหันมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น หรือสร้างมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย การที่เขาได้มอบความหวังให้กับคนอื่น คือการที่ชีวิตเขามีความหมายอย่างแท้จริง จำไว้ว่า ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่จะมาทำลายคุณ แต่คือโอกาสที่จะทำให้คุณเติบโต และบทเรียนที่จะทำให้คุณเข้มแข็งยิ่งขึ้น
เราได้เดินทางสำรวจความหมายของความทุกข์ ต้นตอของมัน และเรียนรู้วิธีการพลิกความทุกข์ให้เป็นกำลังใจชีวิตกันอย่างลึกซึ้งแล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านนำกลับไปคิดและลงมือปฏิบัติคือ ความทุกข์เป็นความจริงของชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหนี แต่ต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้า ต้นตอของความทุกข์อยู่ในใจเรา เกิดจากตัณหา อุปาทาน และอวิชชา เราสามารถพลิกความทุกข์ได้ด้วยการใช้สติ ปัญญา ขันติ การมองหาโอกาส การขอบคุณ การสร้างเมตตา การแบ่งปัน และการค้นหาความหมาย ขอให้ทุกท่านจำไว้ว่า ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีความทุกข์ แต่เป็นชีวิตที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์อย่างเข้าใจ และเติบโตจากมันต่างหาก จงเริ่มต้นที่จะโอบกอดความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิต ไม่ใช่การต่อต้าน แต่เป็นการเรียนรู้จากมันครับ คุณจะพบว่าภายใต้ความทุกข์นั้น มีพลังที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ รอให้คุณดึงมันออกมาใช้ เพื่อสร้างชีวิตที่เข้มแข็ง สงบสุข และเปี่ยมด้วยความหมายในแบบฉบับของคุณเองครับ
วันนี้ช่องเสียงธรรมนำชีวิต ธรรมะ หัวข้อ พลิกความทุกข์ให้เป็นกำลังใจชีวิต ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีใจที่เข้มแข็ง เข้าใจความทุกข์ และมีความสุขกับทุกย่างก้าวในชีวิตนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ ที่ฟังง่ายใช้ได้จริง สวัสดีครับ